สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันครั้งแรกกับผมนายสองนะฮะ ครั้งแรกของเราวันนี้ผมก็จะมาเริ่มอะไรที่มันง่ายๆ basic basic อย่างการใช้โปรแกรม Command DOS นั่นเองนะฮะ ที่ผมจะมาสอนในวันนี้เนี่ยคือการเปิดใช้โปรแกรม QBASIC โดยที่เราจะ เราจะไม่คลิกไปที่โปรแกรมแบบนี้นะฮะ แบบนี้ครับ คอมผมมันกากนิดนึง เนี่ย โดยเรา เราจะไม่เข้าตรงนี้นะครับ คือถ้าการเข้าแบบนี้เนี่ย มันก็เสี่ยงที่จะโดนครูด่านะครับ เพราะผมเคยลงมาแล้วตอนเรียนอยู่ โอเค ปิดไป ครับผม กด start นะฮะ เลือก run พิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะฮะ จากนั้นกด enter ฮะ โอเค เราก็จะได้หน้าต่างของ DOS ขึ้นมานะครับ อย่างถ้าคุณเก็บโปรแกรม QBASIC ไว้ที่ ไดรฟ์ C คุณก็พิมพ์ ซี ดี แล้วก็ backslash นะครับ ครับผม แต่ในกรณีนี้ผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D ฉะนั้นผมจะเข้าไปที่ไดรฟ์ D นะครับ โดยการพิมพ์ D แล้วก็โคลอนนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ซี ดี QBASIC นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในโฟลเดอร์ QBASIC แล้ว จากนั้นก็พิมพ์ไปเลยครับว่า QBASIC แล้วก็กด Enter ครับ เห็นไหมครับ เราก็เปิดโปรแกรม QBASIC ขึ้นมาได้แล้ว จากนั้นกด อี เอส ซี ออกไปครับ โปรแกรมของรู้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ ล้อเล่นนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับ สวัสดีครับ